คัมภีร์ 5 ห่วงโดย มิยาโมโต้ มูซาชิ แปลและอ่านออกเสียงโดย Lordofwar Nick คัมภีร์แห่งอาโป 34 เรื่องของตำแหน่งของหลายศัตรู ที่เรียกว่าตำแหน่งของหลายศัตรูนั้น หมายถึงเวลาที่ตัวคนเดียวสู้กับคนหมู่มาก ชักดาบ วาชิซากิของตน ตั้งทาจิขวางออกไปกว้างๆ ทางซ้ายทางขวา ศัตรูนั้นแม้เข้ามาจากสี่ทิศ แต่มีจิตไล่ล้อมมาทิศทางเดียว ให้ตั้งจิตดูแยกแยะตำแหน่งที่ศัตรูเข้ามาหน้าหลัง ให้เข้าประสานกับผู้ที่เคลื่อนมาข้างหน้าโดยไว จับตาดูให้ใหญ่ เอาให้ได้ตำแหน่งที่ศัตรูจะตีออก แม้ทาจิข้างขวา แม้ทาจิข้างซ้าย ด้วยทาจิที่แขว่งพลาดทีหนึ่ง ฟันศัตรูที่อยู่ข้างหน้าด้วยทาจิที่กลับมา ฟันศัตรูที่เข้ามาที่สีข้าง การคอยทาจิที่แขว่งพลาดนั้นไม่ดี ตั้งท่าที่ตำแหน่งสีข้างทั้งสองโดยไว ณ ที่ศัตรูออกมา ฟันเข้าโดยแรง ไล่ให้ทลาย อีกทั้งตั้งจิตเข้าไปแขว่งทลายไปทางที่ศัตรูออกมาทั้งอย่างนั้น จะอย่างไรก็ตาม ให้ตั้งจิตเอาไว้ว่า จะไล่ต้อนศัตรูให้เป็นแถวพวงปลาอยู่ชั้นเดียว หากเห็นศัตรูซ้อนกันก็ให้อยู่อย่างนั้น อย่าให้เปิดช่องห่างได้ ให้ขวาดเข้าโดยแรง ณ ที่ศัตรูรวมอยู่กัน หากไม่ต้อนล้อมให้กระชับ จะไปต่อข้างหน้าได้ยาก อนึ่ง หากนึกว่าทางที่ศัตรูออกมา มีจิตคอยละก็จะไปต่อข้างหน้าได้ยาก รู้ขณะที่จะรับจังหวะของศัตรูแล้วทลาย จึงจะชนะ บางครั้งคราวคู่ต่อสู้มีมากเหลือไล่ต้อนติด หากได้ซึ่งจิตดังกล่าว แม้ศัตรูหนึ่งคน แม้ศัตรู10-20 คน ก็ยังจิตสงบ สมควรฝึกเรียน คิดพินิจให้ดี